การพบเห็นมังกรตามศาลเจ้าจีน ทั้งบริเวณหลังคา เสา หรือภาพวาดต่างๆ ไม่เพียงสะท้อนว่านี่คือสัตว์มงคลตามความเชื่อของคนจีนเท่านั้น หากยังบ่งบอกว่ามังกรคือสัตว์ที่อยู่คู่กับคนจีนมาอย่างช้านาน การบูชามังกรพบในวัฒนธรรมอย่างเช้าเมื่อราว 6,000 ปีก่อน จากหลักฐานการเรียงเปลือกหอยเป็นรูปมังกรในหลุมฝังศพ ซึ่งในอดีตคนจีนยังเชื่อว่ามังกรเป็นสัตว์ที่ช่วยให้ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาล จึงมักพึ่งพามังกรในสังคมเกษตรกรรม หากเรื่องราวของมังกรยังถูกเล่าขานในหลายมิติ ซึ่งล้วนแล้วแต่ผูกพันกับวิถีชีวิตของคนจีน ตั้งแต่ระดับจักรพรรดิไปจนถึงสามัญชน จนกลายเป็นที่มาของการเรียกตัวเองว่าลูกหลานมังกร
วันนี้เราอยู่กันที่ศาลเจ้าโรงเกือกนะคะ มาสักการะเจ้าพ่อฮ้อนหว่องกุงค่ะอาจารย์ เจ้าพ่อฮ้องหว่องกุงนะคะ มีเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปเกี่ยวกับมังกรด้วยเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ก็อย่างที่ว่า องค์เจ้าพ่อฮ้อนหว่องกุงเนี่ยจริงๆก็คือองค์หลิวปังปฐมกษัตริย์ราชวงศ์ฮั่นซึ่งถ้าไปดูตามประวัติแล้วเนี่ยท่านคือเรียกกันว่าท่านเป็นลูกมังกรเพราะว่าแม่เนี่ย ฝันว่าได้ร่วมหลับนอนกับมังกรและหลังจากนั้นก็เลยตั้งครรภ์มีบุตรเนี่ยก็คือองค์หลิวปังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในประวัติก็จะเชื่อว่าท่านเป็น โอรสมังกรแล้วฮ่องเต้แต่ละองค์หลังจากนั้นมาเนี่ยก็จะ มักจะอ้างอิงต่อมาว่าตัวเองก็เป็นโอรสมังกรเหมือนกัน
ค่ะนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าปีใหม่ปีมังกรปีนี้นะคะ ถ้าเรามาสักการะองค์เจ้าพ่อฮ้อนหว่องกุลก็จะเสริมความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีมังกรด้วยค่ะ
ท่านเป็นโอรสมังกร
ค่ะ
คือคนจีนมีสำนวนเกี่ยวกับมังกรเยอะมากอ่ะหรืออย่างแบบว่าสำนวนอันนี้แต้จิ๋วนะแบบว่าบอกว่าหลีฮื้อเที่ยวเหล่งมึง ก็คือปลาหลีฮื้อกระโดดข้ามประตูมังกร ซึ่งมันก็คือความหมายว่าพอปลาหลีฮื้อข้ามประตูมังกรแล้วก็จากปลาก็จะกลายเป็นมังกร อันเนี้ยสัญลักษณ์ภาพแบบเนี้ยเขามักจะนิยม พูดกันหรือมอบให้กันสำหรับคนที่อยากจะสอบเป็นจอหวน ก็เหมือนพูดง่ายว่าจากคนธรรมดาพอสอบเป็นจอหวนได้ก็เหมือนกับปลาหลีฮื้อที่กระโดดข้ามประตูมังกรแล้วก็กลายเป็นมังกร ก็คือพูดง่ายว่า success แต่ประสบความสำเร็จ
มังกรเป็นสัตว์ในตำนานเพียงตัวเดียวในบรรดาปี 12 นักษัตร โดยบางตำนานเล่าว่าการจัดลำดับปีนักษัตรมาจากการเรียงลำดับการเข้าเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ ซึ่งแม้มังกรจะเป็นสัตว์ที่มีฤทธิ์มากที่สุด หากก็กลับมาเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้เป็นลำดับที่ 5 เพราะมัวแต่ช่วยหมู่บ้านที่เจอกับภัยแล้งและน้ำท่วม จึงมีการเปรียบเทียบกับผู้ที่เกิดปีมังกร ว่ามักเป็นคนเด็ดเดี่ยว กล้าหาญและชอบช่วยเหลือผู้อื่น อีกทั้งการมีบุตรปีมังกรยังเป็นที่นิยม เพราะเชื่อว่าเด็กจะมีอนาคตที่ดี
เขาว่ากันว่าเมื่อก่อนเนี่ย จีนมันแบ่งเป็นชนเผ่า 9 ชนเผ่า และจักรพรรดิเหลืองหรือหวงตี้เนี่ยสามารถรวบรวมทั้ง 9 ชนเผ่าได้ และไอ้9ชนเผ่าเนี่ยมันเหมือนชนเผ่าโบราณอ่ะ เขาจะแต่ละเผ่าก็จะ มีโทเทมหรือมีสัตว์ประจำเผ่าที่ไว้บูชาหวงตี้เนี่ยเอาสัตว์แต่ละของสัตว์โทเทมที่ประจำแต่ละชนเผ่าเนี่ยเอามารวมกันเพื่อ create ขึ้นมาเป็นมังกร เพราะนั้นน่ะมังกรเนี่ยเราจะเห็นว่ามังกรเนี่ยเขาจะเหมือนกวาง อะไรนะแผงคอแผงขนเนี่ยเหมือนสิงโต ลำตัวเป็นงู กรงเล็บเป็นเหยี่ยว
ทุกวันนี้มังกรถูกนำไปใช้อย่างหลากหลาย ทั้งการเป็นสัญลักษณ์ของพลังหยาง การตกแต่งอาคารสถานที่ โดยเฉพาะศาลเจ้าที่นิยมประดับหลังคาด้วยลายมังกรชิงมุกไฟ เพราะเชื่อว่าเป็นการป้องกันเพลิง นำแสงสว่างและความมงคลมาสู่ผู้ที่มาเยือน การก้าวเข้าสู่ปีมังกรนับเป็นปีที่ดีของคนจีน ซึ่งปีนี้เป็นปีมังกรธาตุไม้ หมายถึงความมั่นคง สงบ เหมือนต้นไม้ที่หยั่งราก จึงเชื่อกันว่าปีมังกร 2024 จะเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน พัสชนพงเพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน